องปลูกหญ้านะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยเนาะนะคะมื้อนี้นะคะ สดชื่นนะคะต้นม่วงกะมีแต่ต้นใหญ่ๆเป็นม่วงเป็นม่วงกะบ่ทันได้เจริญปานใดนะคะ บรรยากาศรอบข้างเพิ่นกะ เลี้ยง ไก่เลี้ยงสัตว์เนาะนะคะปลูกสิ่งปลูกย่างส่องไป นำทางข้างเนาะบรรยากาศร่มรื่นนะ เป็นอยู่ นอกเนาะนะคะ ดีๆพี่น้องรับชมนำกันเลาะมาข้างนี้สิมาเบิ่งต้น ต้นตองนะคะยายเอี่ยมเคย อ่ามาดูนะคะต้นตองต้นใหญ่สิ พี่น้องคะ มาเก็บบรรยากาศเอี่ยมพรนางสิงคานนะคะ มาเห็นต้นบักตูมงามเลยสะออนพี่น้องคะ บักตูมนั้นก็นั่นนะคะ ต้นนี้หยังบ่พี่น้องคะเป็นสีเหลืองใบสีม่วงๆเนาะนะคะเตี้ยๆนะคะเต็มพื้นอยู่นะคะ พี่น้องคะ มาเก็บบรรยากาศเอี่ยมพรนางสิงคานนะคะ มาเห็นต้นบักตูมงามเลยสะออนพี่น้องคะ บักตูมปลูกหญ้านะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยเนาะนะคะมื้อนี้นะคะ สดชื่นนะคะต้นม่วงกะมีแต่ต้นใหญ่ๆเป็นม่วงเป็นม่วงนะคะก็เลยย่างออกมาเลาะ ธรรมชาตินะคะให้พี่น้องรับชมนำกันธรรมชาติในถือว่าในเมืองเนาะในอำเภอนะคะเพราะว่าอำเภอน้อยแต่ว่า บรรยากาศรอบข้างนะคะร่มรื่นเนาะนะคะเป็นนั่งมานั่ง บรรยากาศเย็นดีๆเนาะนะ เดี๋ยวเบิ่งนะคะมองนั่นก็นั่นนะคะ ต้นนี้หยังบ่พี่น้องคะเป็นสีเหลืองใบสีม่วงๆเนาะนะคะเตี้ยๆนะคะเต็มพื้นอยู่นะคะ ของปลูกหญ้านะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยเนาะนะคะมื้อนี้นะคะ สดชื่นนะคะต้นม่วงกะมีแต่ต้นใหญ่ๆเป็นม่วงเป็นม่วงมดดำๆไหมนะคะมดดำติดข้างกำแพงฝนตกเนาะนะคะเพิ่นก็อยู่ข้างกำแพงยายเอี่ยมก็มากลมทายซองเบิ่งโอ้ยหลายคักลองปลูกหญ้านะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยเนาะนะคะมื้อนี้นะคะ สดชื่นนะคะต้นม่วงกะมีแต่ต้นใหญ่ๆเป็นม่วงเป็นม่วงอกล่องเนาะนะคะ ช่วงนี้ก็บ่มีลูกนะคะหมดลูกแล้ว บ่แม่นบ่แม่นยามเนาะค่ะบักม่วง สามฤดูหรือ พี่น้องคะ มาเก็บบรรยากาศเอี่ยมพรนางสิงคานนะคะ มาเห็นต้นบักตูมงามเลยสะออนพี่น้องคะ บักตูมอกล่องเนาะนะคะ ช่วงนี้ก็บ่มีลูกนะคะหมดลูกแล้ว บ่แม่นบ่แม่นยามเนาะค่ะบักม่วง สามฤดูหรือบักงามเนาะค่ะ มดดำๆไหมนะคะมดดำติดข้างกำแพงฝนตกเนาะนะคะเพิ่นก็อยู่ข้างกำแพงยายเอี่ยมก็มากลมทายซองเบิ่งโอ้ยหลายคัก บรรยากาศรอบข้างนะคะร่มรื่นเนาะนะคะเป็นนั่งมานั่ง บรรยากาศเย็นดีๆเนาะนะ เดี๋ยวเบิ่งนะคะ เป็นอยู่ นอกเนาะนะคะ ค่ะ ทุกอย่างก็ต้องพึ่งพากัน เก็บธรรมชาติบรรยากาศปล่อยเนาะนะคะ หาอยากหากินไก่ สัตว์พึ่งพาเนาะนะคะพึ่งพาธรรมชาตินะคะ คนเฮาคือกันเนาะ พี่น้องคะ มาเก็บบรรยากาศเอี่ยมพรนางสิงคานนะคะ มาเห็นต้นบักตูมงามเลยสะออนพี่น้องคะ บักตูมมองนั้นก็นั่นนะคะ ต้นนี้หยังบ่พี่น้องคะเป็นสีเหลืองใบสีม่วงๆเนาะนะคะเตี้ยๆนะคะ เต็มพื้นอยู่นะคะ อากาศดีๆพี่น้องรับชมนำกันเลาะมาข้างนี้สิมาเบิ่งต้น ต้นตองนะคะยายเอี่ยมเคย อ่ามาดูนะคะต้นตองต้นใหญ่สีงามเนาะค่ะ งามเนาะค่ะ มดดำๆไหมนะคะมดดำติดข้างกำแพงฝนตกเนาะนะคะเพิ่นก็อยู่ข้างกำแพงยายเอี่ยมก็มากลมทายซองเบิ่งโอ้ยหลายคักลองปลูกหญ้านะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยเนาะนะคะมื้อนี้นะคะ สดชื่นนะคะต้นม่วงก็มีแต่ต้นใหญ่ๆเป็นม่วงเป็นม่วงงามเนาะค่ะ งามเนาะค่ะ มดดำๆไหมนะคะมดดำติดข้างกำแพงฝนตกเนาะนะคะเพิ่นก็อยู่ข้างกำแพงยายเอี่ยมก็มากลมทายซองเบิ่งโอ้ยหลายคักลองปลูกหญ้านะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยเนาะนะคะมื้อนี้นะคะ สดชื่นนะคะต้นม่วงก็มีแต่ต้นใหญ่ๆเป็นม่วงเป็นม่วงอกล่องเนาะนะคะ ช่วงนี้ก็บ่มี ลูกนะคะหมดลูกแล้ว บ่แม่นบ่แม่นยามเนาะค่ะบักม่วง สามฤดูหรือค่ะสดชื่นมากเลยเนาะนะคะเห็นบรรยากาศดีๆ มาถ่ายเก็บให้พี่น้องรับชมนำกันนะคะ มดกะหลายพี่น้องเอ้ยนะคะ พี่น้องขาเดี๋ยวเบิ่ง กำกำเต็มเลยนะคะ เห็นไก่ เพิ่นเลี้ยงไก่นำจ้าพี่น้องกาไก่บ้านก็ย่างซองไป นำทางข้างเนาะบรรยากาศร่มรื่นนะคะสดชื่นมากเลยเนาะนะคะเห็นบรรยากาศดีๆมาถ่ายเก็บให้พี่น้องรับชมนำกันนะคะ มดกะหลายพี่น้องเอ้ยนะคะ ปล่อยเนาะนะคะ หาอยากหากินไก่ สัตว์พึ่งพาเนาะนะคะพึ่งพาธรรมชาตินะคะ คนเฮาคือกันเนาะงานฝากเอาธรรมชาติมาฝากพี่ฝากน้อง ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะเก็บบรรยากาศส่งงานนำเนาะค่ะ อกล่องเนาะนะคะ ช่วงนี้ก็บ่มีลูกนะคะหมดลูกแล้ว บ่แม่นบ่แม่นยามเนาะค่ะบักม่วง สามฤดูหรือก็บ่ทันได้เจริญปานใดนะคะ บรรยากาศรอบข้างเพิ่นก็ เลี้ยง ไก่เลี้ยงสัตว์เนาะนะคะปลูกสิ่งปลูกของน้องขาเดี๋ยวเบิ่ง กำกำเต็มเลยนะคะ เห็นไก่ เพิ่นเลี้ยงไก่นำจ้าพี่น้องคะไก่บ้านค่ะพี่น้องคะ มาเก็บบรรยากาศเอื้อมพรนางสิงคานนะคะ มาเห็นต้นบักตูมงามเลยสะออนพี่น้องคะ บักหลายอยู่นะคะ ต้นไม้ข้างทางมองต่อพรบเนาะยายเอี่ยมก็นั่งอยู่หน้าร้านตาต่อพรบนะคะก็เลย เห็นต้นดินฟ้าเห็นต้นตูมค่ะสดชื่นมากเลยเนาะนะคะเห็นบรรยากาศดีๆ มาถ่ายเก็บให้พี่น้องรับชมนำกันนะคะ มดกะหลายพี่น้องเอ้ยนะคะ มีลูกบ่นะคะ ลูกบ่มีได้พี่น้องค่ะนะคะ เห็นใบมะตองเนาะนะคะกกต้นม่วงแล้วก็ต้นตองนะคะอกล่องเนาะนะคะ ช่วงนี้ก็บ่มีลูกนะคะหมดลูกแล้ว บ่แม่นบ่แม่นยามเนาะค่ะบักม่วง อ่าสามฤดูหรือย่างซองไป นำทางข้างเนาะบรรยากาศร่มรื่นของปลูกหญ้านะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยเนาะนะคะมื้อนี้นะคะ สดชื่นนะคะต้นม่วงก็มีแต่ต้นใหญ่ๆเป็นม่วงเป็นม่วงพี่น้องคะเดี๋ยวเบิ่ง อ่ากำกำเต็มเลยนะคะ เห็นไก่ เพิ่นเลี้ยงไก่นำจ้าพี่น้องคะไก่บ้านนำเนาะค่ะ นะคะคน ในอำเภอแต่ว่าเพิ่นก็ปลูกเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังเพราะว่าพื้นที่กว้างขวาง บรรยากาศได้ร่มรื่นพี่น้องคะ เอามดดำๆไหมนะคะมดดำติดข้างกำแพงฝนตกเนาะนะคะเพิ่นก็อยู่ข้างกำแพงยายเอี่ยมก็มาก้มถ่ายซองเบิ่งโอ้ยหลายคักพี่น้องคะเดี๋ยวเบิ่ง อ่ากำกำเต็มเลยนะคะ เห็นไก่ เพิ่นเลี้ยงไก่นำจ้าพี่น้องคะไก่บ้านก็อ่าเป็นอยู่ อ่านอกเนาะนะคะ พี่น้องคะ มาเก็บบรรยากาศเอื้อมพรนางสิงคานนะคะ มาเห็นต้นบักตูมงามเลยสะออนพี่น้องคะ บักหลายอยู่นะคะ ต้นไม้ข้างทางมองต่อพรบเนาะยายเอี่ยมก็นั่งอยู่หน้าร้านตาต่อพรบนะคะก็เลย เห็นต้นดินฟ้าเห็นต้นตูมตูมดกนะคะแต่ว่าเลี้ยวขึ้นไปกระแดดจักน้อยเนาะนะคะหน่วยบักตูมดกพี่น้องแต่ว่า บ่ทันสุกค่ะนะคะหน่วยเขียวทอกำปั้นนี่แหละนะคะร้านฝากเอาธรรมชาติมาฝากพี่ฝากน้อง ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ค่ะซ้ำนี่ล่ะค่ะเก็บบรรยากาศส่งงาน บรรยากาศรอบข้างนะคะร่มรื่นเนาะนะคะเป็นนั่งมานั่ง บรรยากาศเย็นดีๆเนาะนะ เดี๋ยวเบิ่งนะคะมีลูกบ่นะคะ ลูกบ่มีได้พี่น้องค่ะนะคะ เห็นใบมะตองเนาะนะคะกกต้นม่วงแล้วก็ต้นตองนะคะ มีลูกบ่นะคะ ลูกบ่มีได้พี่น้องค่ะนะคะ เห็นใบบักตองเนาะนะคะกกต้นม่วงแล้วก็ต้นตองนะคะอกล่องเนาะนะคะ ช่วงนี้ก็บ่มีลูกนะคะหมดลูกแล้ว บ่แม่นบ่แม่นยามเนาะค่ะบักม่วง สามฤดูหรือนะคะคน ในอำเภอแต่ว่าเพิ่นก็ปลูกเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังเพราะว่าพื้นที่กว้างขวาง บรรยากาศได้ร่มรื่นพี่น้องค่ะ เอาของปลูกหญ้านะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยเนาะนะคะมื้อนี้นะคะ สดชื่นนะคะต้นม่วงก็มีแต่ต้นใหญ่ๆเป็นม่วงเป็นม่วงปล่อยเนาะนะคะ หาอยากหากินไก่ สัตว์พึ่งพาเนาะนะคะพึ่งพาธรรมชาตินะคะ คนเฮาคือกันเนาะธรรมชาติทางข้าง เฮียนเพิ่นปลูก วิถีชีวิตเนาะ บรรยากาศรอบข้างนะคะร่มรื่นเนาะนะคะเป็นนั่งมานั่ง บรรยากาศเย็นดีๆเนาะนะ เดี๋ยวเบิ่งนะคะอากาศดีๆพี่น้องรับ